เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยคงรู้จักแม็กจากการ reaction K-pop ใช่ไหมครับ แต่ถ้าถามว่าแล้วแม็กมาเป็นแฟนคลับ K-pop ได้ยังไง ตอนไหนอะเริ่มเลย ย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อตอนม สามนะอายุประมาณ สิบห้า เป็นสาวรำวง อะไรอะไม่ใช่ ตอนนั้นเนี่ยแม็กสนใจในการเต้นมากๆ คือเรียกว่า K-pop กำลังมาเลย ช่วงนั้นบูมสุดๆ ก็เลยเริ่มจากการเต้น cover นะครับ เดี๋ยวแม็กเอาคลิปให้ดู
เอ้ยพอได้อยู่
ช่วงนั้นนะครับผมมี main ประมาณ สาม คนครับผมอึนฮยอก เอส เจ ครับแทมิน SHINee ครับ จุนโฮ ทู บี เอ็ม ครับ ใช่ครับแต่ละคนคือ main dance หมดเลย หลังจากที่แบบเข้าวงการ K-pop มาแบบเต็มรูปแบบนะ ได้เจอวงที่แบบว่าที่สุดของยุคอย่างบังทัน บี ที เอส Army Forever หลังๆก็เลยจะเริ่มแบบมีของสะสมเพิ่มมากขึ้น เริ่มแบบว่ามีการทำคอลเลกชันของตัวเองมากขึ้น อย่างลุคนี้นะครับ ทุกคนดูออกไหมครับว่าผมแต่งตัวตาม main คนไหนใน บี ที เอส ครับ ลองเดาดูในคอมเมนต์ดูครับว่าถูกคนหรือเปล่า Black Swan Black Swan แต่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 ถึงเวลาแล้วครับผมที่เหล่าชาว K-pop อย่างเรานะครับต้องประกาศให้โลกรู้ว่าหนทางสู่การเป็นชาว K-pop อย่างเราเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง แล้วมาฟินขั้นสุดกับ playlist K-pop On นะครับผมในแอป Spotify นะวิธีการเข้านะครับผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมแค่เข้าไปที่แอป Spotify นะครับผมแล้วก็ search ว่า K-pop On นะครับผมก็กดคลิกเข้า playlist นี้ได้ทันทีเลยนะครับผมจะมีเพลงฟินๆเพลงใหม่ๆ แบบอัปเดตตลอดเวลาพร้อมกับชวนเพื่อนๆมาฟัง playlist นี้ได้นะครับผมแล้วมาแชร์กันดูนะครับว่าเมนคนโปรดของคุณคือใคร เริ่มขึ้นต้นยังไง หรือเข้าวงการ K-pop ได้ยังไง ตามกันมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมตามไปดู